วันนี้ประชุมครม.นัดแรก
ค่ะ
บรรยากาศเห็นว่านายกแต่งตัวสวยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็มีการเล่นกับน้องๆเด็กๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะวันเด็กแล้ว บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลจะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเกมคณิสรหล่อทองแดง ผู้สื่อข่าวการเมืองค่ะ สวัสดีค่ะคุณเกม
สวัสดีครับเกม
สวัสดีครับ
คุณเกมคะบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีคุณพิธีกรทั้งสองท่านด้วยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาว Dailynews Today กันทุกคนด้วยนะครับบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับภายในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับจนถึงช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยวันนี้นะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้นำคณะผู้บริหารนะครับเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อมาจัดนิทรรศการนะครับโดยเป็นเรื่องแค่เล่นกับลูกโลกก็เปลี่ยนนะครับเนื่องในโอกาสใกล้จะถึงวันเด็กแล้วนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยทั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับเด็กๆนะครับนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการถามถึงเรื่องทั่วไปนะครับพูดคุยกับเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้ในช่วงเช้านะครับนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ครับเกมเอ่อวันนี้เข้าใจว่าเขาเตรียมงานต้อนรับวันเด็กแล้วล่ะที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสรุปว่าปีวันเด็กปีนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมไดโนเสาร์มาไหมครับเหมือนสมัยก่อนครับ
คาดว่าน่าจะมีการเตรียมไดโนเสาร์มาเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับ
ครับอ่ะอันนี้ก็ประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองมีรัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีไหมครับ
การปรับคณะรัฐมนตรีทั้งนี้ยังยังไม่ได้มีการปรับคณะรัฐมนตรีอะไรเลยนะครับยังไม่ได้มีการนำใครออกหรือว่าจะมีการปรับใครเข้าเลยนะครับเรื่องนี้ยังยังไม่ได้มีการพูดว่าจะมีการปรับใครออกเหมือนกันครับแต่สำหรับผมแล้วคิดว่าวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงนักแสดงชาวจีนคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชื่อว่าคุณซิงซิงนะครับซึ่งก็ได้หายตัวไปบริเวณชายแดนไทยเมียนมานะครับซึ่งคุณภูมิธรรมก็ได้กล่าวว่าตอนนี้ก็ต้องรอรายละเอียดนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่ว่าทั้งนี้นะครับก็อยากจะกล่าวย้ำว่าได้มีการประสานงานกับทางรัฐบาลเมียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยขณะนี้คุณภูมิธรรมก็ได้ทำการซีลชายแดนเหมือนกันนะครับรวมถึงได้มีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับควบคู่กันไปเลยนะครับแล้วก็
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอการพิจารณานะครับแล้วก็รอการตรวจสอบด้วยว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ยืนยันนะครับว่าได้มีการพูดคุยกับทางรัฐบาลเมียนมาที่เรียบร้อยแล้วครับกรณีของคุณสิงสิงนะครับ
อ่าแล้ววันนี้ในส่วนของม็อบนี่หน้าทำเนียบนี่วันนี้ก็เห็นเงียบๆใช่ไหมไม่มีม็อบมา
วันนี้สถานการณ์เงียบเงียบกว่าทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าไม่ได้มีเสียงประกาศเสียงเรียกร้องอะไรเลยนะครับซึ่งก็ จะเป็นภายในของทำเนียบรัฐบาลมากกว่านะครับที่มีรัฐมนตรีเข้ามาให้สัมภาษณ์ส่วนด้านนอกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีม็อบแต่อย่างใดเลยครับ
ครับ ครับแล้วในส่วนของคุณพีรพันธ์วันนี้เข้าประชุมครม.ไหมครับเพราะว่ามันจะมีประเด็นต่อเนื่องจากวันก่อนที่คุณทักษิณเขาจะประกาศทุกค่าไฟ
คุณพีรพันธ์เข้ามาประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าคุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ
อืมอ่ะอันนี้
อันนี้ก็ต้องรอรอรอจากหลังจากมีการ ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จน่าจะมีการดักรอสัมภาษณ์คุณพีรพันธ์ต่อในประเด็นต่างๆนะครับ
ครับอ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดวันนี้ขอบคุณน้องเกมมากเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันสตางค์สรุปว่านายกไปสามเวทีเลยที่นครพนม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ นายกแพทองธารก็จะขึ้นเวทีปราศัย สาม เวทีค่ะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ โดยเวลา เก้า นาฬิกาก็จะขึ้นเวทีปราศัยที่สนามกีฬาเทศบาล ตำบลนาแก อำเภอนาแกค่ะ จากนั้นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาปราศัยหน้าหอประชุม อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยนครพนมหนองญาติต่อด้วยเวลา สิบสอง นาฬิกานะคะ ขึ้นเวทีปราศัยเวทีสุดท้าย ณ อังคารโดมเทศบาล ตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงครามค่ะ
นี่ก็เป็นกำหนดการของนายกรัฐมนตรีนะครับ